สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับผมตอนนี้เข้าสู่ช่วงเด็กเสาไฟ Channel นะครับจะยินดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PUBG ของทีมเรานะครับ นี่ครับ นักฆ่ามืออาชีพครับ
ใครครับ
มานะศักดิ์อินเซานะครับ อันนี้แบบเขาเกิดมาเพื่อฆ่าครับฆ่าของอย่างเดียวไม่ทำงานการการอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่แล้วนะครับ <coughs> ในที่เรานะครับมีสี่คนนะครับ มีเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นทีน่าเบอร์สองเป็นมานะ เบอร์สามเป็นจานโก้นะครับ ส่วนเบอร์สี่นัทจอนนะครับสามกับสี่นี่เนื่องจากว่าเขาต้องไปทำกับข้าวเขาเลยต้องต้องรีบรีบออกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขารีบตายนะอ่าเพราะว่ามีมีภาระนะครับ <coughs> เราก็เลยต้องส่งอีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับอ่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองช่วยแบกแบกแบกทีมไว้ก่อนนะครับ พยุงพยุงแรงไว้นะครับอ่าแต่ปกติส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์สามกับเบอร์สี่นะ เป็นคนพยุงไว้นะครับเอาบอทนี้บอทตัวนี้ใครจะฆ่าครับ สุดยอดครับ ผมบอกแล้วไงครับว่ามานะเกิดมาเพื่อฆ่าบอทนะครับ เขาต้องเป็นต้องเป็นเขาเลยนะครับ ต้องเป็นเขาเลยจริงๆ
รอมาเลย
<coughs> นะครับ เล่นน้อยคอยนานครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหายาวไปยาวไปครับเพื่อน เก็บยาวด้วยครับ ซ้ายมือครับ นี่คู่นี้ต้องบอกเลยนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่เป็นคู่รักกันนะครับ ถ้าเปรียบเหมือนก็ในหนังก็จะเหมือนกับ Mister and Missus นะครับ ที่มาร่วม
คิดเดือยังไง
fight กันในวันนี้นะครับ
เป็นทำหนังเหนือ
ก็ต้องบอกเลยว่าสองคนนี้ต้องมือโปรนะครับ มือโปรจริงๆ ไม่ใช่เก่งนะครับมดมดกัดครับ มดกัดมือโปรครับ คันด้วยดิกูว่าเออ map นี้นะครับ เราเล่น map ลิวินะครับ เป็น map เล็กห้าสิบคนนะครับ แต่ตอนนี้โอ้โหผมมาดู kill แล้วนะครับ kill ของเบอร์สองนะครับ เก็บไปห้าคนนะครับ เก็บไปห้าคนตอนนี้ว้าวตื่นเต้นมากเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับห้า kill นะครับเขาทำได้ยังไงเนี่ย
แบ่งสัดส่วน
ถ้านับคนถ้านับคนนะ นับคนเล่นจริงๆเนี่ยก็คือหนึ่งครับ อีกสี่คือบอทนะครับ อีกสี่คือบอท <coughs> นะครับ ก็อย่างอย่างที่ว่านะครับ อาจอาจจะเป็นแบบ ด้วยด้วยไม่มีเบอร์สามเบอร์สี่มาคอยแย่งเขาไงครับเขาก็เลยเก็บคนเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คทางมิสซิสก่อนนะครับ ว่าเขาเขา kill ไปเท่าไหร่แล้ว มิสซิสอ่าเสียเสียสละให้มิสเตอร์อย่างเดียวนะครับมิสซิสไม่ kill ครับมิสซิสไม่ kill เพราะว่า bot มิสซิสไม่ไม่ไม่ยิง bot นะครับไม่ยิง bot เป็นจิตเมตตานะครับ bot อีกแล้วครับเนี่ยข้างหน้าครับ bot ใส่ชุดเขียวครับ น่ะอ่าโอ้โห นะครับเข้าออกเข้าออกเร็วนะครับวันนี้เป็นทักษะของเด็กเสาไฟเรานะครับตัวอ่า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 โอ้โห
สมองหน่อยสมองหน่อยจาน
สุดยอดครับปล่อยให้เมียตายครับมึงสุดยอดมากเลยครับ โอ้โห ทั้งที่เขาเขาอยู่ข้างหน้ามึงมึงก็กดบวกช่วยเขาสิครับแต่ว่าไม่ครับ ดูดูดูจิตใจเขาครับไม่รู้นี่นี่คือจิตใจของนักฆ่าจริงๆครับจิตใจของนักฆ่าจริงๆเขาเขาเกิดมาเพื่อฆ่าครับไม่เคยปาณีใครครับมานะศักดิ์ ต้องต้องยอมครับต้องยอมวิธีวินาทีนี้ต้องเป็นของเขาแล้วครับมีเสื้อเขียวตรงนี้สูงไปแล้ว น้ำมัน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 คิวขึ้นไหมคิวขึ้นไหมไม่ขึ้นครับอันนี้ยิงหยอกๆนะครับยิงหยอกๆเอาแล้วเอายังไงเอายังไงเอายังไง ตายไม่นอกแล้วเห็นไหมครับผมบอกแล้วครับผมบอกแล้วนะครับ ขนาดมาในชุดพรางนะครับมาในชุดพรางแท้ๆไม่พ้นสายตาของมานะครับสายตาเหี่ยวจริงๆต้องยอมมากครับตอนนี้คิวขึ้นไปที่หกแล้วนะครับหกคิวแล้วครับสองคนอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเออเห็นไหมครับ ตาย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 แน่ตาย ตายหรือเปล่ามึงนิดเดียวครับยังหยอกตายเห็นไหมครับเห็นแล้วโอ้โหต้องยอมไม่เมื่อไม่มีปาณีจริงๆโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ติดตามช่องเรานะครับทางเด็กเสาไฟ Channel นะครับ